อันนี้พูดได้ใช่ไหม พูดได้ไหม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคุยหลังข่าวนะครับช่วงนี้พบกับผมพิษณุสอนยางสูงนะครับวันนี้มีหนึ่งเรื่องราวนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเช่นเคยแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่รายการธรรมสัญจรนะครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะมาพูดกับหลวงพ่อนะครับเป็น หลวงพ่อวัดยวนนะครับหรือว่าวัดถาวรวรารามจังหวัดกาญจนบุรีนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ครับหลวงพ่อครับมีการจัดงานสำคัญงานหนึ่งก็คือการฉลองวัดครบ 190 ปีของวัดถาวรวรารามจังหวัดกาญจนบุรีให้หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังว่าในส่วนของวัดถาวรวรารามหรือว่าคนกาญจนบุรีจะเรียกว่าวัดยวนเนี่ยมีความเป็นมามีความสำคัญยังไงบ้างครับ
เจริญพร <coughs> วัด ประวัติของวัดถาวรวราราม ความเป็นมาและเป็นไป ซึ่งความสำคัญ ของวัดยวน ชาวยวนได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ประเทศไทยเราเมื่อปีพ.ศ. 2316 ด้วยพระบารมี ของพระมหากษัตริย์ไทย ทรงพระมีเมตตาต่อบุคคลทุกชนชั้น ไม่เลือกชาติไม่เลือกศาสนาไม่เลือกวรรณะ มีความรักความเมตตาเสมอกัน ทั้งหมด สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ชาวยวนเข้ามาในประเทศไทยอย่างมากมาย ตั้งแต่กรุง ศรีกรุงธน กรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้นมา พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ มีบทบาทเช่นรัชกาลที่3ได้พระราชทาน ให้ชาวยวน ตั้งบ้านเรือน อยู่ที่สถานทูตโปรตุเกส ในสมัยรัชกาลที่3ให้ชาวยวนที่นับถือพระพุทธศาสนา ได้ย้ายมาที่จังหวัดกาญจนบุรีของเรา เพื่อรักษา ประเทศชาติบ้านเมือง ทางทิศตะวันตก ของกาญจนบุรี คือ เมืองกาญเรา ได้มารักษา ป้อมเมืองป้อมยามที่บ้านปากแพรกรักษาพื้นที่ดิน ให้ปลอดภัยจากการรุกรานของข้าศึกและศัตรู เป็นสมบัติให้ลูกหลานไทยเราและ ชาวยวน ทุกคนที่เข้ามาในสมัยรัชกาลที่3 มีการสร้างวัดยวนขึ้น3วัด วัดแรกคือวัดคันทอตือ หรือว่าวัดถาวรวราราม ตั้งอยู่ที่แม่น้ำแควใหญ่ เมืองกาญจนบุรี วัดที่สองวัดเกียงเพือกตือ วัดสมณนำบริหาร ตั้งอยู่คลองประดุงกรุงเกษมกรุงเทพ วัดที่สามวัดเดี้ยนเพือกตือวัดเขตนาบุญญาราม ตั้งอยู่ที่เมืองจันทบุรีเป็นต้น
ครับหลวงพ่อครับก็ขออนุญาตนะครับก็คือเรื่องราวของวัดเนี่ยนะฮะก็มีความเป็นมาอย่างยาวนานนะครับในอดีตมาเนี่ย
เจริญพร
ตอนนี้ก็190ปีแล้วนะครับ
เจริญพร
อย่างปีนี้เองเนี่ยมีความสำคัญของการจัดงานด้วยเป็นการฉลองอย่างปีนี้ทางวัดได้มีอะไรหรือว่าพิธีอะไรสำคัญบ้างครับ
ก็190 ปีที่ทางวัดได้รับพระมหากรุณาธิคุณที่ให้ชาวยวนได้อพยพมาสร้างบ้านเรือน แล้วก็มาสร้างวัดยวนขึ้นที่กาญจนบุรีของเรา ความสำคัญในงานนี้ทางวัดถาวรวรารามคณะกรรมการพร้อมพระภิกษุสงฆ์ได้กราบทูลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ที่ 20 เป็นประธานในการฉลองพระอุโบสถ 190 ปี แต่พระองค์ทรงมีพระบัญชาโปรดให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชไปปฏิบัติหน้าที่แทน
ครับ
เจริญพรแล้วก็ฝ่ายฆราวาสทางอาตมาและคณะสงฆ์และก็กรรมการ ได้มีหนังสือเชิญท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้มอบหมายมีบัญชา มอบให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางพวงเพชรชุนละเอียด ปฏิบัติราชการแทนเจริญพร
ครับนี่ก็จะเป็นความสำคัญในส่วนหนึ่งนะครับประชาชนกาญจนบุรีอยากจะทราบว่าในพื้นที่ของวัดเองเนี่ยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ผู้ที่อาจจะอยากจะเดินทางเข้ามาร่วมพิธีต่างๆอยากจะให้ทราบความสำคัญว่าอย่างคนกาญจนบุรีเนี่ยมีความสัมพันธ์กับวัดเนี่ยมาอย่างยาวนานมากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็ทำให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเชิญชวนอย่างไรครับ
ก็ ประชาชนทั่วไป ที่ เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ของชาวกาญจนบุรีเรา ที่ได้อยู่ในเขตเมืองเขตจังหวัด กาญจนบุรีเราก็ดี ได้มีความเลื่อมใสศรัทธา งานของวัดถาวรวรารามเรา มาโดยตลอด ว่าในการที่เราจัดงานครั้งนี้ ก็มีสำคัญอยู่ก็คือ1ก็คือ190 ปี 2ก็คือมีการบรรพชาอุปสมบท ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 3ก็มีจุดเทียน อายุวัฒนมงคลนพเคราะห์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ก็จึงขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชน เพราะว่าวัดอยู่ในตัวเมือง สะดวกและปลอดภัย ทุกทิศทาง ที่จะมาร่วม ในงานนี้ ทางเทคโนโลยีสื่อต่างๆ ทางวัดทางโรงเรียน ทางสถานีวิทยุและโดยเฉพาะวันนี้ ทางทีวี ก็ได้ อนุเคราะห์ ให้กับวัด ซึ่งเป็นการสะดวกในทุกช่องทางใน ทิศทางที่จะมาร่วมงาน กับวัดถาวรวรารามเจริญพร
ครับก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่คุณผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่ก็จะทราบว่าเดี๋ยวจะมีการ จัดงานนะครับเป็นฉลองวัดครบ 190 ปีวัดถาวรวราราม จังหวัดกาญจนบุรีใครอยากจะไป ร่วมพิธีนะครับหรือว่าไปให้ความสำคัญกับงานนี้นะครับในพื้นที่นั้นมีกิจกรรมมากมายนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการบริหารวัดถาวรวรารามว่ารายละเอียดของพิธีกิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงนี้กราบนมัสการลาท่านเจ้าอาวาสนะครับผู้ช่วยเจ้าคณะใหญ่ฝ่ายซ้ายเจ้าอาวาสวัดถาวรวรารามนมัสการขอบพระคุณครับ
เจริญพร
ในช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
เฮ้ยแก แกจะยืมตังค์ฉันจะส่งแชทมาทำไมเนี่ย
ฉันเนี่ยนะจะยืมตังค์แก
ก็ดูดิแชทแกเด้งขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ย ฉันเปล่านะแก
แกดูส่งแชทมาแถมบอกเลขบัญชีให้โอนเรียบร้อยเลยฉันว่าแกโดนแล้วแหละ
เอาไงดีอะ
งั้นเราแจ้งความก่อน
ได้ได้
สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม แจ้งเหตุอะไรครับ
คือหนูอะ โดนคนหลอกเอาเฟซไปยืมตังค์เพื่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้นั่งอยู่ด้วยกันยังไม่ได้ทักแชทไปเลยค่ะ
สื่อโซเชียลถ้าใช้เกิดประโยชน์ก็จะส่งผลดี แต่ถ้าใช้ไปหลอกลวงคนอื่นก็อาจจะผิดกฎหมายได้ หรือบางคนแค่ไปแชร์ข้อมูลผิดๆก็อาจเข้าข่ายผิดกฎหมาย ต้องระวังด้วยนะครับ
มีสติรู้เท่าทันใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะ
มีสติ รู้เท่าทันใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะ
ทุกวันนี้หมู่บ้านผมก็อยู่ในพื้นที่ป่านะครับ เราอยู่มาตั้งแต่เด็กๆจนโตทุกวันนี้ สมัยก่อนนี่มีการเผาไม้ มีการเผาป่า มีการตัดไม้บ้าง ทุกวันนี้ก็สายป่าไม้ให้ร่มรื่นนะครับ โดยเฉพาะฤดูกาลฝนตก ถ้าป่าไม่มีนะชาวบ้านเราก็แย่ ปัญหาโลกร้อนเนาะเกิดจากโรงงานด้วย จากหลายๆอย่างในการเผาไหม้ด้วย ก็บอกชาวบ้านว่าห้ามเผาป่า แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ต้นน้ำลำธารเพราะหมู่บ้านผมนี้มีหมู่บ้านอยู่ต้นน้ำอีก3หมู่บ้านก็ได้อนุรักษ์ไว้ทุกวันนี้นะครับ ป่าไม่ใช่ที่เราหาประโยชน์อย่างเดียว ป่าคือบ้านคือชีวิต คือลมหายใจของเรา
กลับมาช่วงนี้คุยหลังข่าวนะครับพูดคุยกับประธานคณะกรรมการบริหารวัดถาวรวรารามท่านสมภพธีรสารเกี่ยวกับเรื่องของการฉลองวัดครบ 190 ปี วัดถาวรวรารามจังหวัดกาญจนบุรีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับเวลาเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ความสำคัญก็คือว่าครั้งนี้เนี่ยเราคงทราบแล้วว่าเนื่องจากว่าเป็นการฉลองเฉลิมฉลองนะครับแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ล้นเกล้ารัชกาลที่10เนี่ยมีพระชนมายุครบ6รอบ 72 พรรษา
ครับ
ชาวกาญจนบุรีต้องถือว่าเป็นเรื่องของกิจกรรมชาวกาญจนบุรีร่วมกับหน่วยงานราชการแล้วก็วัดถาวรวรารามหรือวัดยวนกาญจนบุรีเนี่ย ได้จัดพิธีขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำพระราชกุศลถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว กิจกรรมแรกก็คือเรื่องของการบรรพชาอุปสมบทนะครับพระภิกษุสงฆ์19 รูปด้วยกัน
ครับ
นะครับถวายเป็นพระราชกุศลซึ่งมีพระชั้นสมเด็จเนี่ยมาร่วมในพิธีนะครับถึง7รูปด้วยกันนะครับเรามีงานวันที่14 กับ 15 กิจกรรมหนึ่งแรกก็คือเนี่ยครับก็คือเรื่องของการบรรพชาอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศล กิจกรรมที่2ก็คือเนื่องจากวัดถาวรวรารามหรือวัดยวนเนี่ยมีประวัติความเป็นมาคือตั้งแต่รัชกาลที่3เป็นคนได้ตั้งเป็นพระองค์ทรงได้ตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็รัชกาลที่5ทรงพระราชทานนามวัดแม้กระทั่งรัชกาลที่9ก็ยังเสด็จมาใน
ครับ
ส่วนพระองค์นะครับก็มา ทำพิธีในวันเฉลิมพระชนมพรรษาและรัชกาลที่10เนี่ยตอนสมัยท่านดำรงตำแหน่งพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยได้พระราชทานนามพระ ประจำในพระอุโบสถนะครับ
ครับ
พระอะไรนะครับหลวงพ่อในพระอุโบสถเนี่ยพระประธานในพระอุโบสถเพราะฉะนั้น วัดเนี่ยมีความเป็นมากับพระองค์ท่านเนี่ยสืบเนื่องมาตลอด เราก็เลยมีการฉลอง วัด ยวนเรานะครับยวนกาญจนบุรีเนี่ยครบรอบ190 ปีไปด้วยในขณะเดียวกันเราก็มีการเปิดพระมหามงคลวิหารสิริกาญจโนภาสหรือที่ถ้าชาวบ้านเรียกทั่วไปก็ศาลา12 ราศี
ครับ
เพราะนั้นมันเป็น3กิจกรรมใหญ่ๆนะครับที่ชาวกาญจนบุรีเนี่ยทำเพื่อที่จะทูลเกล้าถวายให้เป็นพระราชกุศลแด่รัชกาลที่10นะครับ เลยเป็นงานใหญ่พอสมควรทีเดียวที่อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาร่วมในพิธีดังกล่าวครับ วันที่14เราเริ่มจากวันที่14เนี่ยวันที่14เช้าเนี่ย ก็จะมีการเรียกว่าสอนนาคธรรมดาปกตินะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่10
ครับ
โมงแล้วก็จะมีทำพิธีบวชพระนะครับพูดภาษาชาวบ้านธรรมดาก็คือบวชถวายพระราชกุศลแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการ เรื่องของฉลองพระอุโบสถครับวันที่15ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดศาลา12 ราศีซึ่งก็จะมีผู้คนมาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เนี่ยมีจำนวนมากกว่า300รูป
ครับ
ทั้ง เรียกง่ายๆว่าพระไทยพุทธนะครับไทยจีนไทยยวน
อืม ครับ
นะครับ3นิกายเนี่ยเข้ามาร่วมครบหมดเลย300กว่ารูปนอกจากนั้นก็ยังมีผู้แทนของนายกรัฐมนตรีคือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยมาเป็นประธานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมาอยู่แล้วนะครับ มีทางคณะทูตของประเทศไทยประจำ ประเทศเวียดนามประจำประเทศไทยก็มาร่วมโดย ชาวเวียดนามก็เดินทางมาร่วมในพิธีด้วยครับนี่ก็จะเป็นพิธีที่จะมีขึ้นในวันที่14แล้วก็15มีการจุดเทียนถวายพระชัยมงคลนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยทั้งเต็มวันเลยครับทั้ง14แล้วก็15ทั้ง2วันครับ
อืมครับก็เรียกว่าถือว่าเป็นงานใหญ่ของชาวกาญจนบุรีแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับในสถานที่ต่างๆนะครับอย่างใครที่จะมาร่วมพิธีเนี่ยนะครับก็มาได้ที่พื้นที่ไหนได้บ้างหลายคนอาจจะฟังอยู่อาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่กาญจนบุรี ตรงไหนครับ
วัดถาวรวรารามอยู่กลางเมืองเลยนะครับอยู่กลางเมืองกาญจนบุรีเลยแล้วก็มีพื้นที่ใหญ่
ครับ
ติดริมน้ำริมแม่น้ำแล้วก็ มีต้นไม้ร่มเย็นครับเพราะฉะนั้นสามารถรองรับผู้คนได้เยอะแยะมากมายวันนี้เองเนี่ยตอนช่วงบ่ายท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยเรียกประชุมหน่วยงานส่วนราชการต่างๆแล้วก็ทั้งภาคเอกชนเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานนี้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกในการดูแลพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมงานด้วยครับ
ครับทิ้งท้ายฝากถึงความสำคัญรวมถึงเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะครับที่อยากจะมีส่วนร่วมบุญในครั้งนี้ไปร่วมงานครับเชิญครับ
ผมว่าแค่เดินมาเข้าวัดนะครับแล้วก็ร่วมพิธีเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เรียนแล้วว่าพระสงฆ์จำนวนกว่า300รูปเนี่ยอยู่ในงานนี้ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เป็นพระชั้นสมเด็จท่านเจ้าคุณท่านพรหมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับเพราะฉะนั้นแค่เข้ามาร่วมในพิธีเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่เป็นมงคลแล้วและนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการแสดงเรื่องของการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่จะมาทำกิจกรรมต่างเหล่านี้ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราครับ
ครับก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะใครที่อยากจะมาร่วมบุญก็ถือว่าไปที่วัดเนี่ยก็ถือว่าได้บุญแล้วนะฮะยังไงก็ไปร่วมนะฮะ14-15 พฤษภาคม
ครับ
นะครับวันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้กับรายการคุยหลังข่าวนะวันนี้ขอบพระคุณท่านประธานคณะกรรมการบริหารวัดถาวรวรารามท่านสมภพธีรสารขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับแล้ววันนี้รายการของเราคุยหลังข่าวนะครับผมพิษณุสอนยางสูงทีมงาน NBT ภาคกลางขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมสวัสดีครับ